ซาหวาดดีคั่บ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ THAIGAMEWIKI รีวิวนะครับ และคลิปนี้เราก็จะมารีวิว Indiana Jones and the Great Circle หรือชื่อไทยที่ผมตั้งเองก็คือ ขุมทรัพย์สุดขอบฟ้าตอน มหากงล้อแห่งโลกา รีวิวนี้ก็จะเป็นการรีวิวโดยปอลนาโชนะครับ และให้เสียงโดยผมรีวิวเวอร์โอเซล็อตครับสำหรับ The Great Circle นะครับ ต้องบอกว่าเป็นเกมที่น่าสนใจครับ เพราะเขาได้ทีมงานคุณภาพคับแก้วอย่าง Machine Games มาดูแลการสร้าง ทีมนี้ไม่ธรรมดานะครับ เพราะพวกเขาคือทีมงานที่รวมทีมกันใหม่หลังจากออกมาจาก Starbreeze Studio ซึ่งเคยฝากผลงานอย่าง The Chronicle of Riddick Escape from Butcher Bay มาก่อนนะครับ พอมาทำสตูดิโอใหม่เนี่ยในนาม Machine Game เขาก็ฉายแววเก่งอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ กับเกม Wolfenstein หลายต่อหลายภาค ผมคนนึงแหละที่เป็นแฟนเกมของแก๊งสวีเดนทีมนี้มาตั้งแต่ยุคทำเกม Riddick เลยนะครับ เอาละต่อไปนี้ก็จะเป็นการเล่าประสบการณ์และความรู้สึกหลังเล่นเกม Indiana Jones and the Great Circle จบไปแล้วนะครับ โดยนี่จะเป็นความเห็นส่วนตัวนะ แต่จะตีแผ่ให้ได้ทราบกันแบบมืออาชีพแน่นอนนะครับ เราเริ่มต้นกันที่เนื้อเรื่องเลยดีกว่านะครับ ผมขอปูพล็อตให้ทราบกันคร่าวๆก่อนนะครับว่าเกมในภาคนี้เขาจะเดินเรื่องในช่วงระหว่างภาค The Raider of the Lost Ark นะครับ แล้วก็ The Last Crusade ซึ่งถ้าเทียบเวลาในประวัติศาสตร์โลกอ่ะก็จะเป็นช่วงระหว่างปีคศ หนึ่งเก้าสามหก ถึง หนึ่งเก้าสามแปด นะครับ คือมันเป็นช่วงเวลารุ่งโรจน์ของอาณาจักรไลส์ที่ สาม ของนาซีเยอรมนี ก่อนที่สงครามโลกครั้งที่ สอง จริงๆเนี่ยมันจะไปปะทุในปี หนึ่งเก้าสามเก้า นะครับ ส่วนของเนื้อเรื่องมันก็จะเกี่ยวกับพวกนาซีเนี่ยแหละครับที่แผ่ขยายอิทธิพลออกไปตามประเทศต่างๆ บุกเข้าไปแย่งชิงเอาความลับแห่งพลังอำนาจทั้งตามธรรมชาติและเหนือธรรมชาติเพื่อมาไว้ใช้เสริมกำลังให้กับจักรวรรดิของตัวเองนะครับ ร้อนไปจนถึงนักโบราณคดีชื่อดังอย่าง Indiana Jones ที่ไม่เคยกลัวอยู่แล้วนะครับ เขาคนนี้จะต้องออกเดินทางไปไขความลับเหล่านั้นให้ได้ก่อนพวกนาซีคลั่งอำนาจจะมาแย่งสมบัติไป ซึ่งใน The Great Circle นะครับจะพาเราไปตามประเทศต่างๆ หลายแห่งเลยนะครับ มันมีทั้งประเทศที่ยังไม่เคยเผยชื่อตามข่าวก่อนหน้านี้ด้วยนะแต่ผมจะไม่บอกคุณหรอก เดี๋ยวจะหาว่าสปอยเกินไป แต่เอาเป็นว่าขอบอกจำนวนแทนดีกว่า มีถึง แปด ประเทศเลยนะ ที่คุณจะได้ไปเยี่ยมเยือน คือตัวเกมเนี่ยระบุว่าในปี หนึ่งเก้าสามเจ็ด นะครับ พี่อินดี้ของเรานะครับ ที่เพิ่งเลิกลากับแมรี่คู่มั่นสาว แกก็กลับไปทำงานเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ Marshall College นะครับ อยู่มาคืนนึงเนี่ยห้องทำงานของเขาเนี่ยถูกชายร่างยักษ์บุกเข้ามาขโมยโบราณวัตถุล้ำค่าชิ้นหนึ่งไปจากตู้เก็บของมหาวิทยาลัยนะครับทำไมมันขโมยไปอย่างเดียวแล้วทำไมต้องเป็นสิ่งนี้ แล้วมันจะเอาไปทำอะไรต่อไป หรือมันมีความลึกลับบางอย่างซ่อนอยู่ แล้วนี่อาจจะนำไปสู่เรื่องใหญ่ระดับโลกเลยหรือไม่ ความสงสัยนี้นะครับทำให้ทั้งอินดี้และเราผู้เล่น จะต้องติดตามการผจญภัยของเขาไปในหลากหลายประเทศ คือถ้าจะให้ผมรวบรัดหลังจบสิ้นการผจญภัยของเกมนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมขอฟันธงว่าเนื้อเรื่องเกมนี้แม่งโคตรมันเลยครับ สนุกจริง แต่มันก็จะเป็นความสนุกในระดับเดียวกับหนัง Indiana Jones ทุกภาคนั่นแหละ คือไม่มากไม่น้อยไปนะครับ ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน ซึ่งสำหรับผมเนี่ย ผมดูสนุกเล่นสนุกแน่นอน เพราะมันตรงตามรสนิยมผมไง ถ้าที่ผ่านมาเนี่ยคุณดูหนัง Indiana Jones แล้วชอบหรือเปล่า ถ้าชอบเนี่ยแนวเนี้ยถูกใจใช่เลยนะครับ ผมก็เชื่อว่าคุณจะชอบเกมนี้นะ ไม่น่ามีปัญหา แต่ถ้าคุณเคยดูแล้วคุณรู้สึกไม่ถูกใจอ่ะ ตินู่นตินี่โหหนังแม่งเชยสะบัดเลยว่ะ ก็ขอให้คุณมาฟังกันต่อในเรื่องของ gameplay นะครับ
And that's Professor to you.
ประเด็นแรกเกมนี้ถ้าใครซื้อมาแล้วหวังว่าคุณจะได้เล่นแนวแบบ Wolfenstein นะครับ ขอบอกเลยนะครับว่าอาจจะผิดหวังนะครับ เพราะตลอดเวลาเกินกว่า สิบหก ชั่วโมงของผม ผมน่าจะได้ยิงปืนไปแค่ประมาณครึ่งชั่วโมงได้ครับ ผมไม่ได้เวอร์นะ อันนี้พูดจริงเลย ตัวเกมเน้นลอบเร้นแบบลอบเร้นลอบเร้นน่ะ บวกกับการอาศัยสภาพแวดล้อม แล้วก็อุปกรณ์ตามฉากเข้าช่วยในการหลบหลีกหลอกล่อศัตรูนะครับ ก็เหมือนเวลาเราดูหนังนั่นแหละแบบนั้นเลยครับขณะที่อีกกว่าครึ่งของเกมเนี่ยจะเป็นการเน้นไปที่การแก้ puzzle ครับ ส่วนสุดท้ายจะเป็นการเล่นเชิงแพลตฟอร์ม โหนนู่นนั่นนี่ ปีนหน้าผาว่ายน้ำดำน้ำไปตามเรื่องตามราว ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับ ผสมรวมกันเนี่ยเป็นการเล่นที่ผมรู้สึกว่ามันก็เหมาะสมแล้วแหละกับเกมที่พยายามดำเนินเรื่องแบบภาพยนตร์ คือมัน make sense และให้ความบันเทิงแบบพอดีพอดีคลอไปกับ cutscene การแสดงคุณภาพสูงนะครับ ไอ้ตรง cutscene เนี่ยเดี๋ยวผมจะแยกไปพูดเพิ่มในหัวข้อของงานศิลป์ในเกมนะครับ ประเด็นที่สอง เรื่องของมุมกล้องพอได้เล่นจริงเนี่ย เกมเนี่ยมันไม่ได้เป็น first person เพียวๆนะครับ มันมีความ third person เยอะกว่าที่คิดมากเลยนะ คือมีการตัดสลับกันไปมายกตัวอย่างเช่น เวลาคุณจะปีนป่าย โหนแส้ กระโดดเกาะหรือปีนขึ้นลงบันไดครับ มันจะกลายเป็นมุมมองของบุคคลที่สามทั้งหมดเลย แต่พอคุณเดินสำรวจฉากแอคชั่นชกต่อยหรือยิงปืนนะครับ มันค่อยซูมเป็นบุคคลที่หนึ่ง ซึ่งก็ทำออกมาได้โอเคดีนะ คือมันไม่ค่อยเวียนหัวอะไรเท่าไหร่ แต่มันจะมี feeling หนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันเด่นชัดออกมาเลยนะครับ ก็คือเวลาเกมมันเป็นบุคคลที่สามเนี่ย โดยเฉพาะที่เราต้องเจอกับแพลตฟอร์มแบบต่อเนื่อง มันจะให้อารมณ์แบบ Uncharted สูงมากๆ จนผมคิดเอาเองว่าเขาอาจจะใส่ความเป็น first person เข้ามา เพื่อให้มันมีความเป็นตัวของตัวเอง และแตกต่างกับ Uncharted หรือเปล่า อันนี้เดาเฉยๆนะ ประเด็นที่สาม ลักษณะของการออกแบบฉากเนี่ยมันจะเป็น semi open world นะครับ ขอยกตัวอย่างให้เห็นภาพก็คือ God of War ภาคล่าสุด เออ มันเป็นแบบนั้นเลยครับ พูดง่ายๆ คือตามประเทศใหญ่ๆอ่ะที่ Indiana Jones จะได้เดินทางไปเนี่ย โดยเฉพาะในฉากอียิปต์กับสุโขทัยนะครับ ตัวฉากจะเป็นพื้นที่เปิดกว้างขนาดใหญ่ ให้คุณสามารถเดินทางได้อย่างอิสระไปตามจุดย่อยๆทั้งหลายในแผนที่ ซึ่งมันก็จะมีภารกิจทั้งหลักและรองให้คุณได้ทำใช่แล้วครับ เกมนี้มี side quest ขอบ่นตรงนี้นิดนึงนะ side quest เนี่ยคือเวลาคุณกดดูเมนูช่วยเหลือ มันจะแสดงเป็นสมุดโน้ตของ Indiana Jones นะครับ เขาจะจดเรื่องที่ต้องทำไว้ในนี้สำหรับ Main Quest เนี่ย พี่อินดี้เขาจะเรียกมันว่า Adventure ส่วนงานรองๆลงมาเขาจะเรียกมันว่างานภาคสนามหรือ Field Work คุณสามารถรับทำงานเหล่านี้ได้เพื่อหาทุนเพิ่มไว้ซื้อไอเทม หรือเพื่อเพิ่มแต้มไว้ปลดล็อก skill พิเศษต่างๆ ทีนี้ไอ้ Field Work เนี่ย มันจะดูค่อนข้างเข้าใจยากนิดนึง และถ้าคุณไม่เคยเข้ามาอ่านการจดบันทึกทั้งหลายทั้งแหล่นะครับ คุณก็อาจจะพลาดบรรดา quest รองเหล่านี้ เพราะลักษณะของเกมอ่ะมันจะทำให้คุณเผลอเล่นเกมเป็นเส้นตรงอ่ะ คือลุยตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆจนท้ายเกม แล้วค่อยมาตรัสรู้ทีหลังว่า เฮ้ย กูพลาด quest รองไปเยอะเลยว่ะ แต่ไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่าพอจบเกมแล้วอ่ะ คุณสามารถเล่นต่อได้เลย คือไปฉากไหนก็ได้เพื่อไล่เคลียร์ quest ที่เหลือให้จบได้นะครับ สรุปสำหรับหัวข้อ gameplay นะครับ ผมมองแบบนี้ ตัวเกมเนี่ยมันตั้งใจเสนอการเล่นแบบเฉพาะตัว เป็นเกมผจญภัยแบบ Indiana Jones แบบไม่เน้นยิงอ่ะ ไม่เน้นสู้ เน้นวิ่งหนีนะครับ คือคุณต้องทำความเข้าใจตรงนี้ให้ได้ก่อนนะ มันถึงจะสนุก ถ้าหวังมาบู๊อย่างเดียว เกมนี้อาจจะไม่เหมาะสำหรับคุณนะครับ แล้วถ้าถามว่า แล้วไอ้การออกแบบที่เน้นลอบเร้นแพลตฟอร์มไขปริศนาของเขาเนี่ย มันทำออกมาได้ดีไหม ผมขอตอบเรียงไปอย่างนี้นะ คือถ้าเอาแพลตฟอร์มนะ ดี ผมชอบเลยแหละ ถ้าเอาปริศนานะ ไม่ยากไม่ง่ายกำลังดีครับ แต่เคยเล่นเกมอื่นที่มันทำได้เจ๋งกว่า ส่วนการลอบเร้นบอกได้เลยครับ ยังไม่ดี มีจุดอ่อนเยอะมากกับปัญหาเดิมๆครับ นั่นคือ เอ ไอ ศัตรูที่เอาแน่เอานอนไม่ได้ แถมเกมบังคับลอบเร้นยิงสู้แหกค่ายไม่ได้เลยนะครับ เพราะปืนน้อยกระสุนน้อย แถมยิงลูกซองอัดหัวศัตรูแบบจอๆอ่ะสองเม็ดซ้อนแม่งไม่ตายอ่ะคุณ คือยังไงเกมแม่งก็จะให้เราลอบเร้นให้ได้อ่ะ บางครั้งนี่ก็เหนื่อยใจเหมือนกันนะครับ คือข้อดีอย่างเดียวเลยก็คือ เวลาลอบเข้าไปน็อกเอาท์ศัตรูจากด้านหลังหรือใช้แส้ฟาดอ่ะ มันก็จะได้เจอกับแอนิเมชันฮาๆตามสไตล์หนังของ Indiana Jones เท่านั้นแหละครับ ส่วนต่อมานะครับก็คืองานศิลป์การบอกเล่าในสไตล์ภาพยนตร์ และประเด็นเรื่องของการยัดเยียดแนวคิด ถ้าให้ผมนิยาม Indiana Jones and the Great Circle มันคือการชูความอลังการในแบบภาพยนตร์ เพราะทั้งคุณภาพกราฟิก การแสดงของตัวละครจากนักแสดงจริง และงานพากย์เสียงต่างๆ ทำได้ในแบบเกรด Triple A เลยครับ ผมไม่รู้สึกว่าผมเล่นเกมนะ เอาจริงๆ ผมรู้สึกเหมือนดูหนังมากกว่า แล้วนี่ไม่ใช่การเปรียบเปรยแบบลวกๆนะครับ มันรู้สึกแบบนั้นจริงๆ เพราะ cutscene แม่งเยอะมากครับ เยอะแบบโอ้โหเยอะสุดๆอ่ะ เข้า cutscene แต่ละครั้งเนี่ยผมวางจอยเลยนะครับ พอมันตัดให้เราเล่นแป๊บหนึ่งก็วิ่งวิ่งเล่นเล่นไปสักพักก็วางจอยนั่งดูหนังต่อ ผมขอชื่นชมเป็นการส่วนตัวต่อนายทรอยเบเกอร์นะครับที่สามารถให้เสียงตัวละครออกมาแบบละม้ายคล้ายกับแฮร์ริสันฟอร์ดเป็นอย่างมาก การพูดการจาก็แสดงความเป็น Indiana Jones ได้อย่างสมจริง สุดยอดจริงๆนายคนนี้ แถมด้วยการโชว์ skill พูดภาษาไทยในแบบฝรั่งพูดไทยก็ฮาดีไม่ใช่น้อย
ขอบคุณครับ
ด้านงานออกแบบเชิงศิลป์ของฉากประเทศในเกม ก็สวยสมจริง แต่จะมีประเด็นแยกย่อยเกี่ยวกับฉากประเทศไทย ซึ่งผมขอแยกไว้พูดในหัวข้อถัดไปดีกว่าเพราะเรื่องนี้มันใหญ่กว่าที่คิดนะครับ อีกเรื่องก็คือผลงานของการแสดงทิ้งทวนของโทนี่ทอสผู้รับบทสำคัญในเกมก็ฝากฝีมือไว้ได้อย่างน่าจดจำครับ สิ่งนี้ทำให้ทุกครั้งที่ผมเห็นเขาในฉากอ่ะมันล้วนมีความหมายมากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ คือนักแสดงคนนี้แกเพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อ หก พฤศจิกายนที่ผ่านมานี้เอง แล้วก็มาถึงประเด็นสุดท้ายในหัวข้อนี้ครับกับความกังวลของใครหลายคนเกี่ยวกับความโวกนะครับ หรือกลัวว่าเกมจะยัดแนวคิดต่างๆนานาเข้ามาจนเบียดบังความสมจริง แล้วก็อิสระในการสร้างสรรค์นะครับ ซึ่งผมจะทำเป็นไม่สนใจแง่มุมนี้เลยก็คงไม่ได้นะ เพราะเป็นเรื่องใหญ่ในฝั่งของผู้บริโภค ผมก็ขอบอกให้ทราบทั่วกันว่า ตัวเกมแทบไม่มีการยัดเยียดจนน่าเกลียดแบบเกมอื่นๆนะครับ เพราะถ้ามีก็หักคะแนนไปแล้ว คือเล่นจนจบเนี่ยผมเจอแค่ สองสาม ประโยคอะที่พาดพิงนิดๆเกี่ยวกับเรื่องเพศ นอกนั้นตัวเกมจะเทหน้าตักไปกับการเหยียดนาซีในแทบทุกโอกาสเลยครับ ตลอดจนการต่อต้านระบอบฟาสซิสต์แบบออกหน้าออกตา ซึ่งในเกมเนี่ยมันก็คือพวกพรรคชาตินิยมฟาสซิสต์ของมุสโสลินีนะครับ ผมไม่มีปัญหาอะไรเลยกับการเหยียดไอ้พวกนั้นนะครับ แล้วถ้าจะให้ผมวิเคราะห์ ผมเดาว่าในเรื่องเกมอะกับยุคสมัยในเกมเนี่ยมันไม่เปิดช่องให้ทีมยัดอะไรนอกเหนือจากแกนเรื่องหลักที่ตั้งมานะครับ ซึ่งก็นับว่าเป็นโชคดีของแฟนๆหนังอินดี้รุ่นใหญ่อย่างผมนะครับ ที่ไม่ต้องเจอเรื่องปวดหัว woke ๆในเกมที่ตั้งใจล้อเล่นเกมนี้ แล้วก็ประเด็นต่อมาที่อยากจะพูดถึงเลยก็คือ ความเป็นไทยในเกมนี้ครับ มาถึงหัวข้อที่สำคัญที่สุดของการรีวิวในครั้งนี้ครับ ขอบอกเลยว่าตอนผมเล่นฉากสุโขทัยครั้งแรกเนี่ยผมเหวอไปเลยนะ ด้วยความตื่นตาตื่นใจ เพราะเกมแม่งมีพากย์ไทยครับ ตัวละครคนไทยทั้งตัวเด่นและตัวประกอบพูดไทยฉ่ำ
สวัสดี ขอต้อนรับสู่บ้านของฉัน
แถมพากย์ด้วยทีมมืออาชีพที่เราคุ้นหูกันดีจากหนังไทยหลายเรื่องนะครับ คือผมไม่รู้หรอกนะว่าเขาจ้างบริษัทไหนมารับผิดชอบ รู้แต่ว่าตัวละครนำสองคนอย่างลุงสุนันท์ได้การแสดงและเสียงพากย์ของคุณวิทยาปานศรีงาม นักแสดงไทยระดับอินเตอร์ชื่อดังนะครับ ขณะที่ไพลินแสดงโดยคุณเกรซวรนันท์หรือคุณเกรซจาก The Face Thailand ซีซั่นสาม นะครับ แล้วทั้งสองก็โชว์ฝีมือกันได้อย่างสุดยอดมากๆอ้อแล้วก็พวกตัวละครฝั่งทั้ง Indiana Jones แล้วก็จีน่าเขาก็จะแอบสอดแทรกความพยายามพูดไทยในหลายโอกาสด้วยนะ คือฟังแล้วก็ตลกดีใช้ได้เลย แล้วฉากสุโขทัยนี่ไม่ใช่แค่ฉากน้ำจิ้มให้แบบ Indiana Jones แค่แวะมาปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บแป๊บเดียวนะครับ มันคือฉากขนาดใหญ่ที่คุณต้องเล่นกันนานเลย มีหลาย quest ให้ต้องทำมากมาย บวกด้วย cutscene พากย์ไทยคุณภาพแบบคับแก้วอีกเพียบ เหมือนเล่นเกมที่เป็นหนังไทยเลยครับ ผมแม่งโคตรเซอร์ไพรส์ไอตัวประกอบนะ ก็ให้เสียงสุดยอดกันทุกคน โดยเฉพาะคณะกลุ่มเคลื่อนไหวที่ต่อมาเนี่ย ไอ้พวกเนี้ยน่าจะกลายเป็นกลุ่มเสรีไทยนี่แหละ ให้เสียงฉากหลังกันสนุกเลยครับ แบบตอนยิงต่อสู้มันก็จะมีแบบ เฮ้ยพวกเราหลบเร็ว เข้าที่กำบังพวกมันมาแล้ว สู้โว้ยอะไรแบบนี้ครับ แถมด้วยฉากบู๊ต่างๆที่เกิดขึ้นในไทยนี่มันก็เป็น checklist นะครับมาจากหนังไทยคลาสสิกมากมาย เช่น การนั่งเรือหางยาวไล่ยิงกัน การไล่ล่ากันในวัดโบราณ เขาใส่ของแบบนี้เข้ามาแบบเอาใจคนไทยกันสุดๆ แต่ยังไงก็ตามครับ ผมต้องแจ้งให้ทราบก่อนว่า การสร้างฉากสุโขทัยของทีมงานเนี่ยมันไม่มีอะไรเหมือนของจริงนะครับ มันเหมือนหมู่บ้านในเมืองไทยอ่ะมันใช่ แต่มันจะมีลักษณะคล้ายๆกับตลาดน้ำดำเนินสะดวกมากกว่า เพราะมันมีแค่คลองกับบ้านเรือนไทย ส่วนพวกเฟอร์นิเจอร์ของแต่งบ้านที่จำลองความเป็นไทยก็ถือว่าทำออกมาได้ก็ดีพอสมควรครับ โครงสร้างของฉากก็จะย่อให้มีความเป็นเกมมากกว่าชีวิตจริง อย่างเขาย้ายเอาวัดมหาธาตุจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ มาอยู่สุโขทัยเฉยเลย หรือจับสถานที่สำคัญต่างๆ มาย่นระยะทางให้คนเล่นล่องเรือไปแป๊บเดียวก็ถึง ซึ่งปัจจัยเหล่านี้เขาก็ต้องทำเพื่อเอื้อต่อการเล่นเกมเป็นสำคัญอันนี้เข้าใจได้ เอาล่ะ ผมขอสรุปในหัวข้อนี้ในแบบนี้ว่า คือบรรยากาศความเป็นไทยในเกมนี้มันก็ยังมีกลิ่นแบบ exotic แบบฝรั่งมองไทยนั่นแหละ แต่คราวนี้เราได้คนไทยจริงๆ ไปทำงานในส่วนของการแสดงและให้เสียงด้วย แล้วก็น่าจะรวมถึงการแปลบทพูดด้วยนะครับทำให้อย่างน้อยเนี่ยมันออกมาแล้วมันดูดีในระดับเดียวกับเวลาเราดูหนังฝรั่งที่มีคนไทยเล่นนะผมให้ผ่านนะแล้วบวกแต้มให้ด้วย คือด้านข้อติเนี่ยมันก็คงจะเป็นปัญหาโลกแตกครับปัญหาเรื่องของฟอนต์ไทยในเกมที่ตามป้ายชื่อสถานที่ต่างๆ มันก็จะมีสระลอยวรรณยุกต์ตกหล่นอะไรแบบนี้ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงแก้ปัญหานี้กันไม่ค่อยได้สักทีนะครับ คือไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรก็ตามนะยกเว้นเกมของโซนี่ส่วนใครจะมองว่ามันไม่สมจริง มันไม่เหมือนสุโขทัยเลย การแต่งกายก็ย้อนยุคไปใส่ชุดไทยตะเบงมานไกลเกินจริงนะครับ ผมคงต้องยกตัวอย่างเปรียบเทียบซีรีส์โชกุนนะครับ คืออันนั้นอ่ะคนญี่ปุ่นดูแลการสร้าง มันก็เลยออกมาญี่ปุ่นแท้เลย ถ้าเราอยากได้เกมไทยแท้จริงๆนะนะ ก็รอให้คนไทยได้สร้างเกมระดับนี้กันก่อนนะครับ ผมแปลกใจตัวเองเหมือนกันเมื่อถามตัวเองแบบจริงจังหลังเล่นจบว่ารู้สึกยังไง คำตอบคือ เออชอบว่ะ คือมันมีสิ่งที่ถูกใจมากกว่าขัดใจ มันเป็นเกมที่ดีนะ มันสนุกโบ๊ะบ้าในแบบหนัง Indiana Jones แท้ๆเลย ส่วนตัวแล้วผมเข้าใจดีว่าเกมนี้กำลังเป็นที่จับตามอง เพราะมีกระแสนอกเหนือจากตัวเกมเข้ามาโจมตีมากมาย แต่กลายเป็นว่าพอได้เล่นจริงแล้วเนี่ย เฮ้ยมันก็ไม่เลวนะ แต่มันมีคำเตือนอยู่นิดเดียวครับ ก็คือเขาเน้นเนื้อเรื่องมากเสียจน คือถ้าคุณไปเลือกดูคนอื่นเล่นบน YouTube แล้วอะความว้าวตอนเล่นเองเนี่ยมันแทบจะไม่เหลือแล้วนะครับ ยิ่งถ้าคุณไป spoil ตัวเองจนรู้ว่าไอ้ The Great Circle เนี่ยมันคืออะไรไอ้ความน่าเล่นเนี่ยมันจะหายไปเกือบหมดเลยครับ เพราะฉะนั้นถ้าคิดจะเล่นจริงๆนะ ซื้อแล้วเล่นเองดูเองดีที่สุด ไอ้ที่ตัดมาให้ดูเนี่ย spoil น้อยมากแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับ Indiana Jones and the Great Circle ตอนแรกขอคะแนนที่ แปด เต็ม สิบ นะครับ คือหักคะแนนเพราะ gameplay รอบเลนเนี่ยมันดูง่อยๆ แต่พอได้เล่นฉากไทยแลนด์แล้วเขาทำได้ดีมาก เลยขยับแต้มให้เป็น เก้า เต็ม สิบ ครับผม เป็นไงพลังชาตินิยม อ่ะ ใครรอเล่นเกมนี้อยู่บ้าง มาคอมเมนต์กันได้นะครับว่าคาดหวังจะได้เห็นอะไร นี่จะเป็นเกมส่งท้ายปีที่คุ้มค่าหรือเปล่า นั่นก็เป็นสิ่งที่คุณต้องไปพิสูจน์ด้วยตาด้วยมือของตัวเองนะครับสำหรับคลิปหน้าของเราจะเกี่ยวกับเกมอะไร คอยติดตามเราได้ทุกช่องทางของ THAIGAMEWIKI เลยนะจ๊ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Don't you want to know what this is all about?
You're damn right I do.